แล้วก็
ต้มเสร็จแล้ว สุกแล้ว ตักใส่
กระชอน
กระชอน
ยี
ใส่กระชอนแล้วก็ต้องทำแบบนี้
ยี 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 ยีให้น้ำออก ยีให้น้ำออก วางตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ไว้ข้างนอกนี่ดีกว่านะ ไว้ข้างนอก
Jienv fai zui bun zong haic yaac maah.
จริงเหรอ เนี่ย อันที่แซงกว่ายี อันนั้นมายีนั่นนี่ บนนี่ไม่สวย Meih nqaapv jienv fangx fai nqaapv naaiv?
Nqaapv
Nqaapv nyei, ziux mienh zoux yietc bung, ziux yietc bung.
Ziux, ziux jienv.
ถ้านี่เป็นผลสีดำเนี่ย น้ำมันจะออก